ควบคุมโรคเบาหวาน ฟื้นฟูสุขภาพ โรคเบาหวาน การวินิจฉัยโรคเบาหวานและภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนั้น นอกจากสังเกตสัญญาณและอาการต่างๆที่บ่งชี้ของโรคแล้ว สิ่งสำคัญคือการตรวจ เอฟ พี จี Fasting Plasma Glucose คือการตรวจระดับน้ำตาลกลูโคสในพลาสมาขณะอดอาหาร ซึ่งสามารถตรวจหลังงดอาหารเป็นเวลาประมาณ แปด ชั่วโมง เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคเบาหวาน และภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ปริมาณน้ำตาลในเลือดที่บ่งชี้ว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ วิธีการตรวจคัดกรองเบาหวาน คือการตรวจระดับ เอฟ พี จี Fasting Plasma Glucose ที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ให้ตรวจยืนยันซ้ำด้วย เอฟ พี จี อีกครั้งหนึ่งในวันหรือสัปดาห์ถัดไป ถ้าพบ เอฟ พี จี มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ให้วินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวาน กรณีที่ เอฟ พี จี มีค่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ให้วินิจฉัยว่าเป็นภาวะระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารผิดปกติ Impaired Fasting Glucose ควรได้รับคำแนะนำให้ป้องกันการเกิดเบาหวานโดยการคุมอาหารและออกกำลังกาย ติดตามวัดระดับ เอฟ พี จี ทุก หนึ่งถึงสาม ปี ทั้งนี้ขึ้นกับปัจจัยเสี่ยงที่มีในร่างกายอีกด้วย โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่องและเรื้อรัง เกิดจากความผิดปกติในการทำงานของอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้น้ำตาลในเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงาน หากร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ หรืออินซูลินทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินคือฮอร์โมนที่ผลิตจากตับอ่อน มีหน้าที่สำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยช่วยให้เซลล์ในร่างกายสามารถนำน้ำตาลกลูโคสไปใช้เป็นพลังงาน และยังช่วยเก็บสะสมน้ำตาลส่วนเกิน ไว้ใช้ในภายหลัง หากร่างกายขาดอินซูลิน หรืออินซูลินออกฤทธิ์ไม่ดี จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน กลูโคสหรือที่รู้จักกันในชื่อน้ำตาลกลูโคส เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โดยเป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์ต่างๆ และเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารชีวโมเลกุลที่จำเป็นต่อร่างกาย กลูโคสมีรสหวาน พบได้ในธรรมชาติในพืชเช่นผลไม้ที่มีรสหวานเช่นองุ่น และน้ำผึ้ง เป็นน้ำตาลที่พบในเลือด หรือที่เรียกว่าน้ำตาลในเลือด ในพืชกลูโคสเป็นผลผลิตจากการสังเคราะห์ด้วยแสง และเป็นส่วนประกอบของเซลลูโลสในผนังเซลล์ ในร่างกายมนุษย์กลูโคสได้จากการย่อยคาร์โบไฮเดรตในอาหารเช่นข้าว และถูกลำเลียงไปยังเซลล์ต่างๆ เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงาน กลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์สมองและเซลล์เม็ดเลือด เป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารชีวโมเลกุลต่างๆ เช่นไกลโคเจน แหล่งสะสมพลังงาน กรดไขมัน และสารประกอบอื่นๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ในทางการแพทย์กลูโคสใช้เป็นสารอาหารสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับทางหลอดเลือดดำ เพื่อเสริมพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น การบริโภคกลูโคสมากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเช่น โรคเบาหวาน และภาวะน้ำหนักเกิน ผู้ป่วยเบาหวานต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ การป้องกันและรักษาโรคเบาหวาน การควบคุมอาหาร รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ข้าว ผัก ปลา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมากๆ เช่นของหวาน น้ำหวาน น้ำอัดลม และอาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่ปรุงด้วยน้ำมัน เช่น อาหารทอด อาหารผัด ลดมัน ลดแป้ง ลดหวาน เน้นอาหารกากใย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอวันละหนึ่งชั่วโมง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลิน ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน ในผู้ป่วยบางรายอาจจำเป็นต้องใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด หรือฉีดอินซูลิน ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ เพื่อตรวจหาโรคเบาหวานตั้งแต่ระยะแรก โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น การควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย และการควบคุมน้ำหนักสามารถช่วยป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานได้ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จะช่วยชะลอการเกิดโรคเบาหวานแล้วยังช่วยลดความแปรปรวนของระดับน้ำตาลในเลือดระหว่างวันได้ หากเกิดความแปรปรวนมากไป จะส่งผลให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำหรือสูง ที่อันตรายต่อสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะภาวะน้ำตาลต่ำที่อาจรุนแรงถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยหมดสติได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงจากความแปรปรวนดังกล่าว ทุกท่านควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพื้นฐานดังนี้ ผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมอาหารและออกกำลังกายร่วมกับการใช้ยา อาจเกิดภาวะน้ำตาลต่ำฉับพลันได้แก่ อาการใจสั่น มือสั่น เหงื่อออก หน้ามืด ตาลาย หรือหมดสติ หากรุนแรงอาจอันตรายถึงชีวิตได้ แนะนำให้พกน้ำหวานหรือลูกอมติดตัวไว้ เพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ทันที ครับนี้ก็จะมาพูดถึงการฟื้นฟูสุขภาพ โดยใช้สุขภาพดีด้วยกิจวัตรประจำวันสามเพื่อรักษาและก็ป้องกันเบาหวาน สามข้อนะครับ หนึ่งก็คือดื่มน้ำให้ได้ สองลิตรในหนึ่งวัน สอง ออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง สาม นอนให้ได้วันละแปดชั่วโมง ครับน้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำช่วยในการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย น้ำดื่มปริมาณที่เพียงพอช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำมีหน้าที่หลายอย่าง ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ตลอดเวลา ส่วนข้อสองออก กำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงครับ การออกกำลังกายนะครับก็จะช่วย ฟื้นฟูนะครับประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรง ประสิทธิภาพการทำงานของปอด และระบบไหลเวียนของเลือดนะครับ ครับข้อสามการนอนให้ได้วันละแปดชั่วโมง นอนหลับวันละแปดชั่วโมง การนอนหลับสำคัญต่อสุขภาพและจิตใจ การนอนหลับอย่างเพียงพอช่วยให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อน และฟื้นฟู ครับ การนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญของคนเรา ไม่น้อยไปกว่าการได้รับประทานอาหารที่ดี และการได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ครับ การฟื้นฟูสุขภาพ รักษาโรคเบาหวาน เมื่อสุขภาพโดยรวมดี หัวใจแข็งแรง สูบฉีดเลือดได้ดี ตับดี ก็สามารถควบคุมน้ำตาลในเลือด ให้อยู่ในระดับที่พอดี ก็สามารถที่จะ ควบคุมน้ำตาลและก็ใช้ชีวิตให้เป็นปกติได้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี